ผมออกเดินทางกับเจ้าไลเกอร์ ไปหาสถานที่ชิลๆเพื่อกางเต็นท์ The North Face Lander 2 ซึ่งเป็นทริปแรกของปี 2024 กับบรรยากาศริมน้ำที่เย็นสบาย ออกเดินทางได้เพียงไม่นาน เจ้าไลเกอร์ก็ทำคอนเทนต์ โดยที่ท่ออินเตอร์ได้หลุดออกมา แต่การซ่อมก็ไม่ได้ยากมากนัก แต่คอนเทนต์นี้ยังไม่จบง่ายๆ เมื่อผมขับมาได้ 2 ชั่วโมง อาการประจำก็กลับมาอีกครั้ง เนื่องด้วยแหวนที่รัดท่ออินเตอร์ไม่แน่นมากพอ ครั้งนี้ผมเลยใส่ท่ออินเตอร์เข้าไปลึกมากขึ้นกว่าเดิม แล้วขันน็อตให้แน่นเข้าไปอีก แต่ด้วยความร้อนของเครื่องยนต์และก็ท่อทำให้ด้ามบล็อกหลุดมือ ผมเลยต้องมุดก้มไปใต้ท้องรถ เพื่อที่จะเอาอุปกรณ์การซ่อมออกมา แล้วก็กลับมาทำการซ่อมอีกครั้ง ซ่อมเสร็จก็ออกเดินทางต่อ วิวและบรรยากาศพาเราเข้าสู่ธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ลมเย็นที่พัดกระทบหน้า พร้อมกับระยะทางที่เหลือเพียง 20 กิโลเมตร กับเวลาที่ใกล้พระอาทิตย์ตกดิน ทำให้การเดินทางมีรสชาติมากยิ่งขึ้น เวลาเพียงชั่วครู่ เราก็เลี้ยวเข้ามาสู่เส้นทางของการไปลานกางเต็นท์ ซึ่งเมื่อเลี้ยวเข้ามาแล้ว ก็เป็นช่วงเวลาพอเหมาะพอดี กับคุณยายเจ้าของลานกางเต็นท์ได้ขับมอเตอร์ไซค์สวนออกมาพอดี เราจึงหยุดรถและพูดคุยทักทายกับคุณยาย ซึ่งคุณยายก็ได้แนะนำถึงเส้นทางที่จะไปลานกางเต็นท์ แล้วแจ้งกับเราว่าเมื่อไปถึงลานกางเต็นท์แล้วจะมีคุณตา รออยู่ที่ด้านหน้าให้ขับรถเข้าไปหาคุณตา จากนั้นคุณตาจะบอกว่าเราจะต้องขับรถต่อไปยังไง เพื่อที่จะไปถึงกับลานกางเต็นท์ที่เราได้จองไว้ เมื่อเลี้ยวเข้าสู่ตา-ยาย แคมป์ปิ้ง ผมก็ขับรถตรงไปตามคำแนะนำที่คุณยายได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งเมื่อขับรถไปหาคุณตาแล้ว คุณตาก็ได้บอกกับเราว่า จุดที่เราจะกางเต็นท์เราต้องลงไปอีกพื้นที่หนึ่ง เมื่อลงไปอีกพื้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว เราก็ต้องขับรถลงไปอีก เพราะสถานที่ที่เราจะจอดรถเพื่อตั้งแคมป์มันจะอยู่ติดริมน้ำ ซึ่งพื้นที่ที่เราจะเซตแคมป์ในคืนนี้ เราต้องลง จากพื้นที่เดิมไปอีก2 สเต็ป เมื่อลงมาถึง step สุดท้าย ของพื้นที่ที่เราจะตั้งแคมป์ในวันนี้ ผมก็ขับรถแล้วก็เล็งถึงมุมที่จะสามารถที่จะจอดรถ กาง awning และก็ set up แคมป์ The North Face Lander 2 ได้ เมื่อได้พื้นที่ที่เหมาะสม เราก็มาเริ่มต้นโดยการเซตแคมป์ด้วยการกาง awning เมื่อกาง awning เสร็จเรียบร้อย ต่อด้วยการกางเก้าอี้ที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่ พร้อมกับเต็นท์ The North Face Lander 2
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 1 ทุ่ม 17 นาที ก็ เรามาถึงที่นี่ ก็ประมาณ 5 โมงนิดๆเนาะแล้วก็รีบ set up ตัว awning set up เต็นท์ทำกับข้าว แล้วก็มานั่งกินเปิดทริปกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าตลอดการเดินทางก็มีคอนเทนต์อีกแล้ว คอนเทนต์เหมือนน่านเลย ขับไปซ่อมไปนะครับ กับเจ้า Volkswagen T4 Syncro คันนี้เนาะก็ท่ออินเตอร์แตก 2 รอบ ตอนแรกที่ไม่ใช่แตกหรอก มันหลุดตัวเข็มขัดที่มันหลุด ก็ครั้งแรกใช้ตัวประแจล็อกแล้วยังไม่ดีก็เลยเปลี่ยนเป็นบล็อก ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันทีนึงเนาะ ตอนนี้น่าจะแข็งแน่นแล้ว แล้วตอนนี้ทุกอย่างพร้อมก็ถึงเวลา กินกับข้าวครับ วันนี้แม่ครัวทำกับข้าวเยอะมาก มีทั้งบะหมี่หยก มีทั้งต้มจืด แล้วก็มีอันนี้เป็นหมูกระทะเนาะ ก็จะกินสไตล์แบบว่า
เหมือนเดิม
ฮะ เหมือนเดิมสไตล์อะไร
หมูกระทะ
หมูกระทะ
หมูกระทะง่ายๆ
<laughs> สไตล์เป็นหมูกระทะ เป็น อันนี้ชาบู แต่เป็นชาบูแบบ อะไรนะ ต้มใสเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็กินง่ายๆเนาะ ตอนแรกก็คือ ตั้งใจจะมาเล่นน้ำข้างหน้าเนาะ ข้างหน้าก็คือน้ำแบบ น้ำกำลังพอดีอะ ถ้าลงไปน้ำก็น่าจะประมาณครึ่งเข่า ลงไปนั่งเล่นลงไปแช่เล่นได้เนาะแต่เดินไปไกลๆตรงนู้นอ่ะ อาจจะมีน้ำให้แบบลงไป ครึ่งตัวได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า อาจจะลงไปเล่นน้ำเลยอีกทีนึงเนาะเดี๋ยววันนี้ก็กินอะไรง่ายๆก่อนแล้วกันครับ ก็วันแรก ไม่ใช่วันแรกสิ <laughs> ครั้งแรกที่กางกับเจ้า North Face Lander 2 เนาะก็จะงงๆนิดนึง ดูอินดูคู่มือดูนู่นดูนี่แต่ก็กางสำเร็จนะครับ เดี๋ยวไว้มีเวลาคลิปหน้าเดี๋ยวทำรีวิวนะครับว่ามันจะกางยังไงอะไรยังไงเนาะ เกพูดบ้างแล้วเกกินข้าวก่อนครับ
อืม เฮ้ย
บะหมี่
ฟังเพลงนะ
อยากอะ เฮ้ยหมู
น้ำจิ้ม
เอาจิ้มหน่อย อันนี้น้ำจิ้มแบบพลาดไม่ได้เนาะตอนไปญี่ปุ่นรู้สึกคิดถึงใช่ไหมน้ำจิ้มอันเนี้ย
คิดถึงหมดแหละคิดถึงซีฟู้ด
คิดถึงทุกอย่าง
คิดถึงทุกอย่าง
น้ำจิ้มไก่แม่ประนอม
อืม บรรยากาศดี
แต่บรรยากาศดีนะ
อืม
ไม่มียุงเนาะ
ถ้าติดน้ำส่วนมากมันก็มี
เห
จะมีแมลงเหมือนเดิม
มือนจะมีแมลงนะแต่แมลงไม่ได้เยอะแบบกวนใจเนาะ แมลงนิดๆหน่อยๆแต่ยุงไม่มี
เพราะว่า ไฟมันเยอะไง
เพราะว่าจริงๆอะไฟคือไฟเต็มพื้นที่เลยนะ เดี๋ยวไงกินข้าวแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะว่าไฟมีตรงไหนบ้างมีหลายจุดมีไฟ แต่ละจุดทั้งจุดที่กางเต็นท์ทั้ง ลานที่อยู่ด้านบนแล้วก็ด้านหน้าก็มีไฟแบบต่อให้ด้วยมีปลั๊ก สำหรับต่อปลั๊กพ่วงเพื่อใช้ไฟฟ้าเนาะ แต่ดีผมได้ power bank มาใหม่เพิ่งซื้อมาก่อนไปญี่ปุ่นเนาะเป็น power bank สำหรับ Camping ก็ได้มาช่วยส่องสว่างเพราะปกติส่องสว่างที่ตรง awning จะใช้ต่อพ่วงกับ 12 โวลต์ของแบตเตอรี่รถยนต์เนาะ ตอนนี้ใช้เป็น power box แทน โอเค
อืม
ก็ เดี๋ยว
แต่จะบอกอย่างหนึ่งนะ
ฮะ
ตากับยายที่นี่ใจดีมากเลย
ชื่อตา-ยาย แคมป์ปิ้งก็เป็นคุณตาคุณยายที่เป็นคนดูแลเนาะ
อืม
คือดูแลดีมากอยากได้อะไรขาดเหลืออะไรบอกเดี๋ยวช่วยจัดการหาให้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ หัวละแหละ120 บาท
120 บาทแต่ว่า
หัวละ 120
น้ำแข็งอ่ะ
น้ำแข็งเป็นถุง
10 บาท 10 บาทเท่าข้างนอกเลยอืม
ละ10 บาท แล้วก็
ได้เท่าข้างนอกน้ำขวดละ10 บาทน้ำขวดใหญ่ขวดละ 10 บาท
น้ำ น้ำขวดละ10 บาทครับบริการดีครับ
ก็คือราคาข้างนอกเลยอ่ะ
ก็เป็นบรรยากาศที่แบบ
เหมือนมาพักบ้านญาติพี่น้องมากกว่า
ไม่ มันจะดูแบบว่าคือก็ไม่เชิงร่มรื่นเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบต้นไม้เงี้ยแต่ว่าด้วยแบบคือพอมันมีน้ำข้างหน้า
<chuckles> อืม
มันก็เลยดูแบบดูเย็นๆดูสบายๆดูแบบสงบดีเนาะ
อืม
ก็ให้ความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ กินก่อนละ ด้วยอากาศที่เย็นสบาย และไม่มียุงกับแมลงให้กวนใจ ทำให้ได้นั่งกินข้าวพูดคุยพักผ่อน ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ ได้อย่างเต็มที่ ตอนนี้ก็ สามทุ่ม47 นะครับ กินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนของตา-ยาย แคมป์ปิ้งกันนะครับก่อนที่จะไปอาบน้ำนอนมาดูจุดแรกนะครับก็คือจุดที่ผมตั้งแคมป์เนาะ ก็จะจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กางเต็นท์นอนเนาะก็จะนอนติดกับ ริมน้ำเลยนะครับก็จะมีพี่ๆมาร่วมแคมป์ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นลานด้านล่างนะครับ ครับ อันนี้คือด้านบน ก็จะลงมาจากทางนี้นะครับ ที่เห็นแสงไฟตรงนู้นนะครับ ก็คือจะเป็นซุ้มทางลงเนาะสำหรับใครที่จะเดินลงมา แล้วก็ตรงนี้คือ ที่ที่ผมขับรถลงมาเนาะ แล้วก็จะมีเหมือนทำเหมือนกระโจมเป็นก่อไฟให้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้คือเราสามารถมาตั้งด้านบนได้เนาะไม่เฉพาะด้านล่างเดียว แล้วพอลงมาก็ด้านล่างก็จะเป็นลานที่ ติดกับริมน้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะจอดแคมป์ได้เนาะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ จะแบ่งเป็น ห้องอาบน้ำ2ห้องตรงนี้ แล้วก็เป็นห้องน้ำตรงนี้นะครับ เนี่ยจะแบ่งเป็น2ห้องเนี้ยอาบน้ำ2ห้องนี้คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดส่วนตรงนู้นเนาะก็จะมีที่สำหรับล้างจานด้วย ก็บรรยากาศยามค่ำคืนก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันแบบอยู่เงียบสงบดีเนาะ ตอนนี้นะครับก็ สี่ทุ่มครึ่ง แล้วนะครับ ก็พาไปดูบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะแล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่าณตอนเนี้ยที่บอก สี่ทุ่มครึ่ง เนี่ย ยุงอ่ะแทบไม่ค่อยมีเลยนะ จะบอกว่าไม่มีก็ได้นะ เพราะว่าตั้งแต่นั่งกินข้าวจนแบบนั่งเล่นชิลๆอยู่ข้างนอกนี่เนาะยังไม่เจอยุงกัดเลยครับ แล้วก็แมลงก็มีแบบ มีแค่ตอนหัวค่ำนิดหน่อยเนาะคือเอาเป็นว่าแบบ จะบอกว่าไม่มีเลยมันก็จะแบบ ไม่การันตีแล้วแต่ว่า คือแทบไม่รู้สึกว่าเจอทั้งยุงทั้งแมลงให้กวนใจเลยนะครับ แล้วก็ อากาศตอนนี้คือแบบกำลังเย็นสบายเนาะไม่ได้มีลมพัดอะไรแต่ว่า มันก็ไม่ได้ร้อนอบอ้าวแบบเย็นสบายได้ยินเสียงน้ำไหลผ่านอยู่ทางด้านหน้านะครับ ก็ ตอนนี้ก็คง เดี๋ยวสักพักก็คงจะเข้าไปนอนแล้วนะครับ ก็ถือว่าชอบดีนะมันแบบ มันให้ความแบบดูเป็นธรรมชาติดูแบบสงบดีอ่ะ โอเคก็คืนนี้ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เรามาดูกันครับว่าบรรยากาศยามเช้าเป็นยังไงเนาะก็ ยังไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่ามาก็รีบเซ็ตแคมป์รีบอะไรเรียบร้อยแล้วครับโอเคสำหรับคืนนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:50 น.นะครับ อากาศในตอนเช้าค่อนข้างที่จะเย็นสบายเลยนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 23 องศาเนาะ เย็นเหมือนนอนห้องแอร์เลย ผมเริ่มเข้านอนตอน 5 ทุ่มเนาะ แล้วก็นอนไปสักพักเนี่ย ก็รู้สึกว่าอากาศค่อยๆเย็นขึ้น อากาศ ไม่ได้เย็นขึ้นสิค่อยๆเย็นลงเย็นลงเรื่อยๆเนาะ เย็นลงเรื่อยๆเรื่อยๆ จนแบบว่ารู้สึกว่าแบบมันเริ่มหนาวแล้ว แต่ว่าลมก็ไม่ได้แรงนะครับที่นี่คือลมนิ่งๆเนาะ มีหมามาด้วย <laughs> ลมที่เนี่ยก็คือแบบนิ่งๆไม่มีอะไรกินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นรอก่อนนะ ลมไม่ได้แรงแต่ว่าด้วย บรรยากาศที่มันติดกับริมน้ำเนี่ย มันก็เลยให้ความเย็นเนาะก็คือนอนพร้อมกับบรรยากาศเย็นๆนอนแบบนอนเปิดแอร์เลยนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำไหลทางด้านหน้าเต็นท์เนาะก็ถือว่ามันแบบ มันดูนอนแบบใกล้ชิดธรรมชาติดีเนาะ <laughs> ก็เป็น feel ที่ดีนะครับ ไม่มียุงให้กวนใจไม่มีแมลงให้กวนใจอากาศที่แบบเย็นสบายเนาะ แต่ทีนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า พอช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ มันยังอากาศมันยังเย็นหรือเปล่าเพราะเป็นช่วงต้นปีเนาะ ก็หน้าร้อนก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ ด้วยธรรมชาติแบบนี้นะผมว่ามันก็น่าจะมีความเย็นแหละ คือถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยก็คิดว่ากลางวันก็คงจะร้อนแต่ว่าช่วงแบบเย็นๆแล้วหัวค่ำอะไรเงี้ยอากาศก็คงจะเย็นสบายนะครับ ก็เดี๋ยวตอนเช้านี้ก็เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศเนาะเพราะว่าเมื่อวานมาดึกก็ไม่ได้เห็นบรรยากาศเราจะดูบรรยากาศยามเช้าของที่นี่ครับตายาย แคมป์ปิ้งวังม่วงจังหวัดสระบุรีครับ ชมบรรยากาศ ยามเช้าของตายาย แคมป์ปิ้งแล้วนะครับก็ มื้อเช้าของเราก็ง่ายๆเนาะ อันนี้เป็นไข่ ออนเซ็นจาก ที่ไหนครับ
เช่น
เซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> ก็ กินแบบอะไรง่ายๆเนาะเพราะว่า มื้อเย็นเราซัดกันมันอิ่มพอสมควรมื้อเช้าก็กินอะไรแบบเบาๆเนาะ เป็นไข่ออนเซ็นเซเว่น2ลูก แล้วก็นั่งดูบรรยากาศยามเช้า มีเสียงสายน้ำแล้วก็น้ำอยู่ด้านหน้าเนาะ ส่วนพระอาทิตย์จะขึ้นด้านหลังนะครับ ก็เท่ากับว่า ตอนนี้ถ้าเราณจุดตรงนี้นะเราสามารถแคมป์ได้ผมว่าน่าจะประมาณสัก9 โมงกว่าๆกำลังดีเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว เราอาจจะร้อนนะครับแต่ถ้ามีออนนิ่งหรือรถมากางอย่างเงี้ยคือถ้าอยู่ได้ทั้งวันแต่จะร้อนแค่ช่วงหลังเนาะแล้วก็พอช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยแดดก็จะมาทางด้านหน้าแทนนะครับอันนี้คือบอกไว้ก่อนเผื่อใครจะมา Camping เนาะก็ประมาณนี้ ถ้าคนชอบกินกาแฟก็ดริปกาแฟกินบรรยากาศไปนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็แนะนำนะถ้าใครมา อยากได้แบบ อากาศเย็นๆร่มรื่นเล่นน้ำได้อะไรเงี้ย และอย่างที่บอกน้ำอ่ะ ถ้าเป็นด้านหน้าที่จะเห็นว่าจะเป็น โต๊ะแล้วมีร่มแดงๆอ่ะ อันนั้นน้ำประมาณครึ่งเข่า แต่ถ้าเลยเข้าไปตรงนู้นอ่ะเลยหลังที่เป็นส้มสีเขียวไปอะเนาะ น้ำประมาณครึ่งตัวกำลังแบบนั่งเล่นอะไรได้อย่างเงี้ยเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ก็ดีครับ ถ้าใครที่กำลังหาสถานที่กางเต็นท์ริมน้ำ และมีน้ำให้เล่นตลอดทั้งปี กับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ สงบและเย็นสบาย ตา-ยาย แคมป์ปิ้ง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณ